โรงพยาบาลทุ่งว่าจังหวัดสตูลได้นำแนวคิดวิถีอิสลามสู่วิถีชุมชน เพื่อการมีสุขภาวะมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของชุมชนตามหลักศรัทธาครับ มีการจัดบริการสุขภาพสร้างสุขภาวะที่สอดคล้องกับวิถีอิสลามในจังหวัดชายแดนใต้มาใช้เป็นแนวทางในการให้บริการในโรงพยาบาลตั้งแต่เกิดจนตาย
أشهد أن لا إله إلا الله.
เราไม่ได้ทำงานตามคำสั่งผอ.ไม่ได้สั่งทั้งหมดในสิ่งที่พี่ทำแต่พี่สั่งใจพี่เองว่า อะไรก็ตามที่ทำให้คนไข้มีสุขภาวะได้นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำ
ขยายความคิดลงสู่ชุมชน ลงสัมผัสปัญหากับชุมชนดุจญาติ สนับสนุนช่วยเหลือในทุกกิจกรรมด้วยความจริงใจ โดยการประสานเชื่อมโยงกับโต๊ะอิหม่ามและกลุ่มดาวะในการแก้ปัญหาในชุมชนจนเกิดความสัมพันธ์ฉันพี่น้อง
ก็รู้สึกยินดีนะครับ แล้วก็โครงการนี้ได้นำสิ่งดีๆมาสู่ชาวบ้านของเรา แล้วก็ได้ดูแลสุขภาพพี่น้องมุสลิม
รณรงค์สร้างกระแสการบริโภคออกกำลังกายทำค่ายเยาวชนมุสลิมเพื่อต้านภัยยาเสพติด
ทุกวันนี้เราก็พยายามค้นหาอยู่แล้วในการทำงานพัฒนาคุณภาพให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ผลที่ได้รับก็คือประชาชนในพื้นที่ครับได้รับบริการที่ดีมากขึ้น หลังจากที่เราพัฒนาคุณภาพ ก็อยากจะให้ความรู้สึกดีๆ อย่างนี้จากของประชาชนในพื้นที่นะครับ ส่งไปถึงทางสรพทางอาจารย์ทุกๆท่านครับ
การทำงานกับชุมชนด้วยชุมชนเพื่อชุมชนให้มีสุขภาวะนั้นมีหลากหลายวิธีนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่ที่เจตนาความมุ่งมั่นความจริงใจและความเสียสละครับ